มื้อนี้ก็สิ พามาเฮ็ด ต้มยำซี่โครงหมูอ่อนนะครับเนาะ กินแซ่บๆนำกันพี่น้องมา ก่อนอื่นเราก็ต้อง ตั้ง หม้อกระทะเด้อพี่น้องเนาะหรือว่าตั้งหม้อใส่น้ำเนาะพี่น้องเนาะ ไฟก็ แดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าเมื่อกี้นี่เพิ่ง นึ่งข้าวสุกใหม่ๆพี่น้อง เดี๋ยวตั้งน้ำก่อน ตั้งหม้อจะข้าวพี่น้อง น้ำก็ใส่ พอประมาณใส่ตามเจ้าของมักเนาะครับเนาะมักซดน้ำหลายก็ใส่น้ำหลาย มักแบบน้ำน้อยๆก็ใส่พอดีพี่น้อง ครับผมตอนนี้ไฟก็เริ่ม ลุกแล้วครับพี่น้องเพราะว่าผมคุมไฟขึ้นเมื่อกี้นะครับเนาะ ต่อไปเราก็ต้องมาใส่ เกลือไปจักหน่อยพี่น้อง เกลือ อย่าลืมนะพี่น้องเอ้ยต้มน้ำขึ้นก่อนอื่นต้องใส่เกลือ เกลือนี่เป็น สูตรหลักของการเฮ็ดกับข้าวพี่น้องข้างหม้อใส่เครื่องลงไปแล้วก็ต้อง ตามด้วยเกลือพี่น้อง เนาะแล้วรสชาติของ น้ำต้มน้ำซุปเราสิได้แบบ มีรสชาตินัวจักหน่อยพี่น้อง ใส่เกลือลงไป รอให้หม้อเดือดจักคราวเด้อพี่น้องเด้อ ก็ หมูที่เราเตรียมไว้นี่ครับพี่น้อง ซี่โครงหมูอ่อนนะครับเนาะครับ ขาดบ่ได้คือ สมุนไพรพี่น้องใส่ลงไปจักหน่อยพอได้ กินข้าวแซ่บนอนหลับเนาะพี่น้องเนาะรสชาติมันสิได้ แซ่บ รสชาติมันสิได้แบบว่าอร่อย กินข้าวแซ่บนอนหลับ แซ่บจนบ่อยากวางโอเคครับตอนนี้หม้อก็เดือด ได้ที่เนาะครับเนาะ เดือดฟดบกๆแล้วเราก็พร้อมที่จะใส่ กระดูกหมูลงไปเนาะครับหรือว่าซี่โครงหมูที่เราเตรียมไว้พี่น้อง ลงไปเลยครับเนาะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปแล้ว หม้อเดือดแล้วใส่เลยพี่น้องเพราะว่า กระดูกหมูมันแป๊บเดียวมันก็ นี่แล้ว โอเคครับ รอให้หม้อเดือดอีกเทื่อหนึ่งเราจั่งมาปรุงรสพี่น้อง เริ่มสิมี กลิ่นหอมจักหน่อยพี่น้องเอ้ยหอมสมุนไพร สมุนไพรคือว่าพวก ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดเรานี่แหละครับที่ใส่ลงไปมันก็สิ หอมขึ้นมาจักหน่อยพี่น้อง มาชมนะครับเด้อ แซ่บๆนำกันมื้อนี้ผมหลังจากนั้นเราก็มาปรุงรสพี่น้องปรุงรสเนาะครับเนาะ ใส่พวกรสดีลงไปพี่น้อง รสดีจัก1ช้อนชา2ช้อนพี่น้อง ตามด้วย ชูรสจักหน่อยพี่น้อง ชูรสจัก1 2 ช้อนพี่น้อง ใส่หลายมันสิหัวโอกพี่น้องเอ้ย ตามน้ำปลาจักหน่อย น้ำปลาลงไปจักหน่อยครับพี่น้อง โอเคครับ ต่อไปเราก็รอให้หม้อมันเดือด แต่ว่าหมูมันเปื่อยจักหน่อยพี่น้อง จั่งมาซิมกันนะครับเนาะ คนจักหน่อย เนี่ยครับ หม้อเริ่มเดือดเต็มที่ สีสันก็สิมีกลิ่นหอมจักหน่อยพี่น้อง พักหม้อไว้จักคราวพี่น้อง ปิดฝาไว้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวจะมาติดตามครับพี่น้อง ตอนนี้ก็หม้อเดือดเต็มที่แล้วพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ อายฮวนๆ จนบ่เห็นฮอดกล้องแล้วพี่น้อง หม้อเดือดเต็มที่ เราก็มาเตรียมเอาผักลงพี่น้อง ผักที่เตรียมไว้เนาะครับเนาะ ผักมีหยังแหน่ก็ใส่ลงไปพี่น้อง มันจั่งสิหอม หอม ต้นหอมพวกหยังนี่นะครับ ใส่ลงไป มันจั่งสิหอมพี่น้อง ใส่ลงไปเบิดเลย ลูกโดดนำพร้อมพี่น้อง ลูกโดดไปนำ ครับ โอเค นี่ล่ะสูตรเด็ดก็คือว่า สมุนไพรพี่น้อง สมุนไพรกินข้าวแซ่บนอนหลับเนาะครับเนาะ อย่าลืมพี่น้อง คันเฮ็ดแนวกิน มีต้มมีแกงพวกเนี้ย ใส่ลงไปนี่ก็มันสิเฮ็ดให้กินข้าวแซ่บนอนหลับ แล้วก็อาหารเราก็รสชาติก็สิเข้มข้นขึ้น เข้มข้นขึ้นแล้วก็แซ่บกว่าเก่าเนาะครับพี่น้องเนาะ มาลองชิมเบิ่งพี่น้อง เป็นไง โอ้ แซ่บพี่น้อง แต่ว่าบักขามเปียกเนี่ยเราต้องเอาออกเด้อพี่น้อง เพราะว่าคันใส่ต้มนำกันลงไปเนี่ย มันสิส้มหลายพี่น้อง ถ้าเผื่อบักขามเปียกมันเปื่อยนี่ โอ้ย ส้มกินบ่ได้เด้อครับเนี่ย ถือว่าแซ่บเลยพี่น้องมื้อนี้ โอเคเลยครับ ต้มยำซี่โครงหมูอ่อน สมุนไพร แซ่บแหละพี่น้อง รอติดตามนะครับเด้อ โอเคครับ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับผม ต้มยำซี่